The Voice All Stars Presented by Toyota สนับสนุนโดย
Ooh, baby, baby. ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันอย่างไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจน หมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา ใช่ คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ใครที่อยากเป็นคน ไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควร รัก ใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเรา หลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจ เพราะรักเธอ
อยากหยุมหัวแม่ง อยากหยุมหัวแม่ง
เล่นเสร็จแล้วก็อายตัวเองนะ สวัสดีครับแตงโม
โอ้โห ตาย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 
คิดถึงจังเลย
ตายตายตาย
โอ้โห
ชื่อแตงโม วรายุภัสร์ เกศวพิทักษ์ค่ะ จาก The Voice Season 2ค่ะ ตอนนั้นอยู่กับพี่ก้องค่ะ
สุดยอด
คิดถึงทุกคนเลย
ผม
คิดถึงพี่โจ้คิดถึงพี่คิม คิดถึงพี่ก้อง แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักพี่ป๊อปนะคะ
สวัสดีครับผมรู้จักคุณมาเสมอตลอด10 ปีเลย
เงย
ผมรู้จักตั้งแต่แบบลองเทคที่เป็นรอบสุดท้ายของคุณที่ ร้องมานั่นคือตาตึงใจผมมากเลย ผมหลงรักคุณในวันนั้นเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วนี่ไปนอนทับหนังสือพิมพ์มาหรืออะไรเนี่ย
ใช่รอยสักเขาครับพี่
อ๋อรอยสักอ๋อครับครับ
โอ้โค้ช
รอมา9 ปีอะ รอมา9 ปี
นี่เป็นทรงที่เขาทำตัวไม่ถูกเขาจะปีนขึ้นไปอยู่นั้น
รอมา 9 ปีแบบ
เฮียทำตัวไม่ถูกชอบมาก
พลาดตั้งแต่วันนั้นแล้วรอมา9 ปี <laughs>
อ้าวอ้าวเดี๋ยวโตเอาพังไอ้วะ
แตงโมไม่ได้เจอกันมา9 ปีทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ก็ทำธุรกิจกับที่บ้านค่ะ ก็ตั้งแต่มีโควิดก็ คือหยุดร้องเพลงไปค่ะ
อ่า
2 ปี
ครับ
แล้วก็เล่นเกมอย่างเดียวเลยค่ะ
ผมช่วงนี้ผมก็เป็นแบบเป็นเกมเมอร์เหมือนกัน
อู้แล้วหนูก็เล่น RoV กับพี่โจ้ด้วย
อ้าว
อ่าใช่
เออ
พี่โจ้เล่นแท้ง
เป็นแทงสายแทงแล้วหนูอะไรหนู
อืม
carry หรือ mage
Mage ค่ะ mage
ผมสายสุดเลยฮะเมื่อเช้ามาบ่ายกว่า อะไรครับเนี่ย
พี่เล่นเตอร์ติด สมัยใหม่ป่ะวะเตอร์ติดอะหมุนหมุน
ไม่ ตั้งแต่ยุค70แล้วพี่เตอร์ตีนะ
อ๋อเหรอครับอ๋อโทษโทษโทษไม่ควรเข้าไปคุยด้วยใช่ไหมโทษโทษ
โหเลือกเพลงมาโดนมากชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้
เพลงของดาดาร้องได้พร้อมมากแต่ในเพลงนี้จริงๆแล้วมันจะต้องดูแบบดูน่าสงสารแต่ชอบจริตเขาว่าเวลาเพลงอะไรเข้าปากเขาอะ
อืม
เขาทำให้มันกลายเป็นเขาเลยแปลว่าเหมือนแบบเขามีจริตเหมือนประมาณ บอกไม่ถูกมันไม่ได้รู้สึกผิดขนาดนั้นนะแต่แบบ ยังไงแล้วจะยังไงเงี้ย
คือเขาเป็นคนที่แบบ เป็น missing piece ที่แบบว่า ถ้ามีใครสักคนที่แบบว่าจะทำให้แบบ หายไป 2-3 ปีแล้วแบบไฟกลับมาลุกโชนในการทำโชว์แล้วแบบ มันมีอยู่คนเดียวเลย รอมา9 ปีจริงๆเลย
คนนี้สุดยอดจริง
เมื่อกี้เพลงที่ร้องแอมอัจฉริยาเป็นคนแต่งซึ่งเป็นแบบเป็นนักแต่งเพลงที่อยู่ <laughs> ใกล้ชิดกันเลยแต่งอันดูภาพจำอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราอยู่ด้วยกันบางทีเราอาจจะไปเจอเขาบางทีก็อาจจะแบบแข่งแต่งเพลงอะไรกันได้นะแตงโมนะ
<laughs>
กระลิ้มกระเหลี่ยเหมือนเสียแบบว่าเอาผลประโยชน์ไปล่อนะมึงเนี่ย
เขาพี่มีความผูกพันกันมาพี่เจอมา9 ปี10 ปีอ่ะ
ไม่ใช่เฉพาะความผูกพันนะเว้ยบอกให้
เอาแล้ว
คือผมมีปุ่มบล็อกนะ ที่ผมไม่ได้ใช้ผมมีเหลืออยู่ ผมจะใช้กับใครก็ได้ แต่ผมเลือกไม่ใช้เพราะผมอยากจะชนะใจด้วยตัวผมเองเท่านั้นชนะใจคุณ
ว้ายพระเอก พระเอก
ผมเคยมีปุ่มบล็อก และถ้ามันมีอีก4ปุ่มผมก็จะใช้กับคุณทั้งหมดก็ถ้านั่นขุนแผนผมก็จะขุนช้างผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มา
ไม่
กูว่าถ้าเปรียบไปจริงๆคือขุนแผนคือนั่งข้างมึง กูเนี่ยม้านิลมังกรแน่ๆ
เอ้ยเหลืออันนึงพี่
อะไร
เหลืออันนึงนี่เรามี character ครบแล้วนะเหลืออยู่คนนึงยังไม่มี character เลย
เป็นอะไรดี
กูเป็นนี่เว้ย
อะไรดีครับ
นางทองประสีมึงอย่ามายุ่งกับกู
<laughs>
แอบเลือกตัวดีซะด้วย
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะ เธอ
เฮ้ยเดี๋ยวกัน
เห็นป่ะ
เฮ้ยพวกเรากลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยว
กลับบ้านกลับบ้านเลยมึงเหมือน
ในขณะที่ขุนช้างและ
มากันทำไม
ลูกกอกสู้กันแทบตายขุนแผนก็ร้องเพลงขึ้นมาซะอย่าง
อยู่ดีๆขุนแผนก็ร้องเพลง
จังหวะเมื่อกี้ไม่ใช่ขุนช้างขุนแผนเลยจังหวะเมื่อกี้คือกลายเป็นตัวประกอบโดยสมบูรณ์แบบ จังหวะเขาร้องกันฟึบฟับ
ตัวประกอบ2และ3 4
อ้าวกูกลายเป็นโบเก้ซะงั้น
โอ้โหอยู่ๆเป็นเอ็กซ์ต้า
อ้าววันนี้พูดจริงๆเลยนะผมเคยได้ร่วมงานกับแตงโมแตงโมเป็นผู้หญิงที่มีคุณภาพมาก เป็นนักร้องที่แบบ สุดมากๆคนหนึ่งในทีมผมเพลงเมื่อกี้นี้เราเคยร้องด้วยกันไงก็ยังเป็นเพลงที่ประทับใจ แล้วก็คิดว่าถ้าแตงโมกลับมาจริงๆในซีซั่นนี้อยากจะร้องด้วยกันสักทีหนึ่งก็เลยนี่แหละได้ร้องแหละสบายใจละ นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ครับไม่ว่าแตงโมจะไปอยู่ทีมไหนพี่จะตามไปเชียร์จะตามไป ดูอย่างใกล้ชิด วันนี้อยากให้ลอง
ขอบคุณครับพ่อ
เปิดใจ
ผมเป็นเด็กดีครับพ่อ
<laughs>
คุณพ่อมีโค้ชคนไหนในใจที่อยากจะแนะนำให้น้องแตงโมไหมครับ
โห ดีหมดเลย พี่ป๊อปนี่จะเป็นคนที่น่ารักมากจริงใจในการที่จะดูแลน้องๆทุกทีมจากใจเขาเป็นคนน่ารักมากเลยนะ พี่โจก็จะเป็นคนที่มี ฝีไม้ลายมือในการสร้างโชว์ที่แบบแปลกประหลาดแหวกแนวตื่นตาตื่นใจ พี่คิมนี่ก็ดีว่าตัวแม่ไม่มีใครเกินอยู่แล้วประเทศไทย
ดีว่ามากๆใครดีไม่ได้ว่าตลอด
ที่ใช่
โอ้
ป่ะ
อันนี้เรื่องจริง
เดี๋ยวผมไม่พี่เขาชงมาผมก็ต้องเล่นผมไม่ได้
ใช่ผมเป็นห่วงไม่อยู่แล้วโดนว่าเยอะ
ผมขอโทษ
ในใจมันเจ็บ
เห็นมะพี่น่าสงสาร พี่เนี่ย เวลาพี่ทำอะไรเวลาพี่อยู่ในทีมของพี่พี่จะปกป้องดูแลทุกๆคนที่มีอยู่ในทีมพี่บางครั้งเนี่ยในการปกป้องของเราเราจะดูมีฤทธิ์มีเดชแบบจากผู้หญิงที่น่าเคารพกลายเป็นคนแก่ที่น่าตบ
ไม่ขนาดนั้นไม่ใช่
ซึ่
ขนาดนั้นขนาดนั้นแตงโม
ไม่ใช
ง
ขนา
่
จริงๆแล้วพี่ต้องการจะปกป้องคนในทีมของพี่หรืออย่างน้อยที่สุดอ่ะพี่ต้องการทำให้รู้สึกว่าฉันอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้โค้ชเธออีกต่อไปแล้วแต่ณวินาทีที่ได้โค้ชได้เจอจริงๆอ่ะจะให้ทุกอย่างเท่าที่มีอยู่ในชีวิตของการเป็นนักร้องสิ่งที่พี่ให้มันคือ
ดนั้น
ให้น้องไปเติบโตเป็น นักร้องที่ดีทั้งการร้องและ ทัศนคติของการเป็นนักร้อง
ค่ะ
แม่ พ่อรอทำงานกับแม่มา9 ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยเรียกแม่เรียกพ่อแล้วว่า
ผมรอทำงานกับคุณมาทั้งชีวิตนะครับ เกิดมา41 ปีอ่ะวันแรกที่เกิดมาแม่สักตรงนี้เลยว่าตามหาแตงโมให้เจอและร้องเพลงกับเขา
มึงหาหนังสือเล่มไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเขามา9 ปีผมจะไปตรงไหนได้อ่ะ
แม่สักว่าแตงโมเลยเหรอ
โอ้ออลสตาร์นี่คือแบบอยากได้คนนี้ที่สุดเลย จากทุกคนนะเป็นพันๆคน
ก็หนูต้องเลือกแล้วใช่ไหมคะหรือว่า
เลือกเลยก็ได้ครับ
เอาเลยเลือกเลย
อยากได้จริงๆเลยเนี่ย
ก็ จริงๆหนูเคยไปร่วมงานกับพี่โจด้วยครั้งหนึ่งนะคะไปติดสอยให้ตามพี่โจ พี่โจเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักมาก ให้คำแนะนำน่ารักแม้ว่าหนูจะไม่ได้อยู่ในทีมตั้งแต่ซีซั่นที่2พี่โจน่ารักจริงๆแล้วคือซีซั่น2อ่ะหนูคือแบบอยากอยู่กับพี่โจมากแต่ว่าได้รับการอุปการะจากพี่ก้อง ก็ เราได้เจอกันอีกแน่นอนค่ะพี่โจ เราจะได้เจอกันตลอดแน่นอนค่ะ แต่ว่าวันนี้ขอหนูลองอะไรใหม่ๆนะคะ ขอเลือกพี่ป๊อปค่ะ
พี่ไม่อับอายก็แล้วลูก ขอบคุณมากเลย
คิดถึงคิดถึงคิดถึงขอบคุณที่มานะขอบคุณที่มา
เสียดายอ่ะ
ได้กลับมาเวที The Voice ครั้งนี้รู้สึก กดดันตื่นเต้นทุกความรู้สึกแบบรวมมารุมมาตุ้มมากก่อนจะขึ้นโชว์นี่คือแบบมันอัดแน่นด้วยมวลสารมากๆอ่ะแล้วคือโค้ชอ่ะคือแบบ หินมากอ่ะปีนี้คือหินจริงๆอ่ะแล้วคือเราก็กังวลไปหมดทุกอย่างว่าโค้ชจะจำได้ไหมโค้ชจะหันมาไหม แต่พอผ่านไปแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยโล่งใจอ่ะโล่งอกอ่ะแล้วก็คิดถึงทุกคนมาก
สวัสดีค่ะ คนแย่งกันแบบสุดๆไปเลย
อันนี้คือการแย่งที่เดือดที่สุด
จริง
คือทุกคนแย่งกันจริงหมดเลยนะแย่งจริงๆอ่ะจะเอาจริงๆเลยอ่ะ
พวกเราข้างหลังทายผิดหมด
ใช่
คุณเลือกโค้ชป๊อปครับ
เพราะว่าชอบพี่ป๊อป
แค่นั้นเลยเหรอเหตุผลคือแค่นี้เลยเหรอแตงโม
ตลก
เฮ้ยเอาลีมูซีนรอรับแตงโมไว้เฮ้ย เดี๋ยวฝากส่งบ้านดีๆแล้วก็ดูแล protect เขาให้ดีๆด้วย
แล้วมึงกลับรถอะไร
ฝากสีเขียวอะ
แล้วมึงกลับรถอะไร
กลับรถเมล์เดี๋ยวหมด4 ทุ่ม
ออสตาแม่งเหนื่อยชิบหายแล้วตอนนี้
<laughs>